ายหมูเหรอ มาแล้วครับ แม่มะลิมาแล้ว เอ้มาแล้วครับผม320 Pro Max ข้ามบ่ายครับวันนี้ข้ามบ่าย ออกตัว2 ทุ่มจันทบุรีนะครับผม ล่อตู้ก็ดำอีกแล้ว นี่ครับเตรียมไปข้ามด่านวันนี้ครับ ไม่ต้องตัว G 405ก็วิ่งได้ครับผม นี่ของเรารับตู้แล้วครับผม ดันกลับไปรับงานกันต่อ นี่ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะให้พลขับสองคนเขา ประจำรถกันนะครับผม ส่วนพี่กลับ พักผ่อนอยู่บ้านก่อนนะทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่หลังถนนครับผม ตั้งถึงเชียงของ ทำไมมันแข็งมากอ่ะ ขายหมูเหรอ อ๋อมันแข็ง มันเปิด น่าจะเป็นที่สายนี่แหละ คันเร่งมันเปิดทุกคนน่าจะต้องได้เปลี่ยนสายคันเร่ง กดได้ไม่จมครับ น่าจะเป็นที่สายแหละ
ไม่เลยทีนี้ไอ้ตอนแรก slow มันอยู่ปกติ พอเสียงมัน drop แน่ๆ slow ไม่อยู่เลย
ก็นั่นแหละอีกอย่างก็กรองไซอะไร
ก็รู้แล้ว
มีปัญญาไหม ก็เดี๋ยวลองดูสายก่อนเพราะว่ามันหนืดมือแข็งแข็งมือ
แข็งไหม
แข็ง
แต่ถ้าเกิดกดพ้นแข็งก็นิ่มเลย
ใช่ใช่มันเปิดน่าจะเป็นที่สาย นี่ตรงนี้วิวก็ดีเลยครับผม ไปแล้วพอดีเลยนี่เวลา บ่ายโมง 20ถึงพอดี
ตู้มาให้ เขาจะ
ล่อโต้ก็ดำทุกเที่ยว
ทีมงานเราวิ่งตู้ดำหมดเลย
ล่อตู้ก็ดำทุกเที่ยว เดี๋ยวจะ อ๋อมันคือในเม็ดเศษมันไม่มีเสียงว่าน้องเดียว